สวัสดีลูกค้าและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาส่งงานนะครับ ชุดพร้อมยิงชุดแรกของปีนี้นะครับ ก็มียกยิงอยู่ ยี่สิบสอง ลำนะครับ แล้วก็ เป็นทรงมือสอดกำคออีก ห้า ลำนะครับ ก็โทรแจ้งลูกค้าไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ ชุดนี้นะครับ ก็ชุดนี้ก็จะเป็นรางอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับ ส่วนรางไม้น่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะครับ ก็จะมีประมาณสิบลำนะครับ รางไม้จะเก็บงานได้ช้ามากนะครับ อลูมิเนียมถ้าเป็นชุดรางอลูมิเนียมนี่ก็จะค่อนข้างจะไวนะครับ ถ้าชุดพร้อมยิงชุดรางอลูมิเนียมชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นงานสั่งจอง เจ็ดถึงสิบ วันประมาณนี้นะครับ การสั่งจองงานผมไม่มีมัดจำนะครับ การสั่งจองก็คือแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรไว้นะครับ ผมจัดลงคิวให้ งานเสร็จก่อนจัดส่งผมจะโทรแจ้งนะครับ ยกยิงท้ายไม้ประดู่ราคาจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ยกยิงไม้กระพี้เขาควายราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย นะครับ ถ้าเป็นทรงมือสอดไม้ประดู่ ทรงกำคอไม้ประดู่ราคาจะอยู่ที่ สามพัน นะครับ ความยาวรางความยาวปีกระยะชักนี่ต้องการเท่าไหร่สั่งได้นะครับ เป็นงานสั่งทำ รูปแบบรางก็เลือกได้นะครับ ว่าต้องการรางตัวไหนนะครับ ชุดนี้ก็มีอุปกรณ์ให้พร้อมเลยนะครับ ก็แถมลูกดอกให้อีกสามลูกนะครับ ราคา สองพันห้าร้อย นี่ก็จะเป็นปีกโรลเลอร์นะครับ ถ้าเป็นปีกราคา ถ้าเป็นปีกค้างคาว ราคาก็จะลดลงอีก สองร้อย บาทนะครับ ถ้ายกยิงไม้ประดู ถ้าลูกค้าไม่เอาโรลเลอร์เป็นปีกค้างคาวนะครับ ราคาอยู่ที่ สองพันสามร้อย ประมาณนี้นะครับ สนใจแบบไหนก็สอบถามมาได้นะครับ กระบอกนี้ลูกค้าเอาขาดอทเพิ่ม สองร้อย บาทนะครับ ไม้กระพี้ก็มีอยู่ประมาณ ห้าหก ลำนะครับ ส่วนนี่นะครับ ลูกค้า เอาเป็นรางยิงหนูนะครับ ใส่ท้ายยกยิงนะครับ จะให้ดูนะครับ นี่นะครับ เป็นใส่ลูกไม้นะครับ นี่นะครับ รางยาวเมตรยี่นะครับ ลูกค้าให้เจาะจากหน้าไกลมาถึงตรงรูเจาะอยู่ที่ เก้าสิบเซนนะครับ แล้วก็เอาเพิ่ม รางอีกสองชุดนะครับ เป็นเจ้าเดียวกันนะครับ ชุดนี้ลูกค้าโอนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นท้ายไม้กระพี้เขาควายนะครับ นี่นะครับ เป็นท้ายรูปทรงใหม่นะครับ นี่ก็เป็นทรงมือสอดนะครับ นี่กำคอนะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อตามนี้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สอง หก สาม สาม แปด ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ หก สอง ห้า เก้า เก้า นะครับ id line แอท เก้า สอง เก้า ดับเบิลยู จี อาร์ อาร์ เอ็ม นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ เพจปืนยิงปลาเวียงโกไสช่างวิษณุนะครับ id line เบอร์นี้ก็ได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สอง หก สาม สาม แปด นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ นี่ลูกค้าเอาปีกแกะลายทำสี แล้วก็รางทำสีด้วยนะครับ รางทำสีเพิ่มสองร้อยนะครับ ปีกทำสีแกะลายเพิ่มอีกสามร้อยบาทนะครับ กระบอกนี้นะครับ ลูกค้าเอาเป็นท้ายไม้สัก ให้เซาะร่องใส่ลูกหน้าไกนะครับ เป็นรางปืนศูนย์นะครับ จะใส่ลูกจากปลายราง แต่ลูกค้าจะใส่ลูกหน้าไกนะครับ ก็สั่งได้นะครับ ต้องการแบบไหนนะครับ เป็นงานสั่งทำก็เป็นไม้ประดู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ สนใจก็สอบถามมาได้เลยนะครับ เป็นงานสั่งทำ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ พร้อมยิงรางอลูมิเนียมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ